คุณกำลังรับฟัง Soft Power Space เสียงจากหัวใจที่พาคุณกลับสู่ความเป็นตัวเอง ในตอนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักพลังลึกซึ้งที่สุดอย่างหนึ่งในจักรวาล นั่นคือพลังแห่งความคิดตามแนวทางของ Abraham Hicks และความมหัศจรรย์ของการเลือกโฟกัสอย่างมีสติ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนมุมมอง แต่คุณกำลังเปลี่ยนทั้งโลกที่คุณจะได้สัมผัส ความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง Abraham Hicks กล่าวว่า ทุกสิ่งในชีวิตของคุณมาจากความคิดของคุณ แต่ไม่ใช่ทุกความคิดจะมีพลังเท่ากัน ความคิดที่เราหมุนวนอยู่บ่อยๆ คือความถี่ที่เรากำลังออกอากาศไปยังจักรวาล และจักรวาลก็ส่งสิ่งที่ตรงกับความถี่นั้นกลับมาหาเรา เหมือนกับคลื่นวิทยุ คุณฟังคลื่นไหนก็ได้ยินเพลงแบบนั้น คุณโฟกัสกับความกลัว ความขาดแคลน ความไม่พอ คุณก็จะได้สัมผัสชีวิตแบบนั้น แต่ข่าวดีคือ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเปิดคลื่นไหนให้กับชีวิตของคุณ พลังของการโฟกัส Abraham Hicks พูดเสมอว่า สิ่งที่คุณให้ความสนใจจะขยายใหญ่ขึ้นเสมอ เราถูกสอนให้พยายามแก้ปัญหา แต่จริงๆ แล้วการโฟกัสไปที่สิ่งที่เราต้องการ จะนำทางเราไปสู่คำตอบที่ดีกว่า ลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณโฟกัสที่ปัญหาหรือโฟกัสที่สิ่งที่คุณอยากรู้สึก ลองเปลี่ยนจาก ฉันไม่อยากจน เป็น ฉันกำลังเรียนรู้วิธีมีเงินอย่างสบายใจ ฉันกลัวจะพลาด เป็น ฉันไว้วางใจว่าทุกอย่างจะพาฉันไปในทางที่ดีที่สุด โฟกัสใหม่ พลังงานใหม่ ชีวิตใหม่ ฝึกเปลี่ยนคลื่นความคิดอย่างง่ายแบบฝึกสติ เรามีเทคนิคง่ายๆ ที่ Abraham Hicks เรียกว่า pivoting หรือการเปลี่ยนแกนโฟกัส เมื่อรู้สึกไม่ดีหรือจมอยู่กับความคิดลบ ให้ถามตัวเองว่า ฉันอยากรู้สึกยังไงแทนสิ่งที่กำลังรู้สึกตอนนี้ จากนั้นให้พูดคำนี้กับตัวเองว่า ฉันเลือกจะโฟกัสไปที่ความสงบ ความสบาย ความเบาสบาย หายใจเข้า หายใจออก ให้ตัวเองกลับมาอยู่ในความรู้สึกที่ดีขึ้นแม้เพียงนิดเดียว เพราะความรู้สึกที่ดีคือสิ่งที่ดึงดูดสิ่งดีๆ ทุกอย่าง คุณคือผู้กำหนดคลื่นชีวิตของคุณเอง ท้ายที่สุดนี้ ชีวิตของคุณไม่เคยอยู่ในการควบคุมของคนอื่น มันอยู่ที่คุณโฟกัสที่อะไร ทุกเช้า คุณสามารถเลือกโฟกัสที่ความเป็นไปได้ใหม่ แทนที่จะจมอยู่กับอดีต ทุกคืน คุณสามารถปล่อยทุกอย่างออกไป แล้วนอนพักด้วยความเบาใจ และระหว่างวัน ทุกความคิดของคุณคือคลื่นพลังงานที่กำลังเรียกบางสิ่งมาหาคุณ เลือกให้ดี โฟกัสให้ชัด เพราะชีวิตคือสิ่งที่คุณกำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณต้องการพลังใหม่ในชีวิต อย่าลืมกด subscribe และเปิดแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพราะในทุกสัปดาห์เราจะกลับมาพร้อมความคิดดีๆ ที่อาจเปลี่ยนคลื่นชีวิตของคุณไปทั้งวัน